พี่เอกมาโรงเรียนทำไมเนี่ย
เอ้ามาตามหาความลับไง
ความลับอะไร
ก็ตรงเนี้ยเขาเล่ากันว่าโรงเรียนน่ะมันมีเรื่องผีอยู่เยอะมากๆเลย
เรื่องผีเนี่ยนะ
ใช
แล้วโรงเรียนเราตอนกลางคืนก็แหมน่ากลัวสุดยอดเลยอะ
่ เหรอ
ไม่น่ามาเลยนะพี่เอก
เรียกว่ามันก็ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลยนะ
เนี่ยดูดิ มันน่ากลัวมาก ต้นซากุระตอนกลางวันมันสวยมากเลยนะ แต่แบบตอนกลางคืนมันน่าสยดสยองมากเลยอะ
โอ้ยไม่น่ากลัวหรอกมันแค่มืดๆเขาก็เปิดไฟเห็นเปล่า
เออใช่นะพี่เอก เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
พี่ฝนเห็นอะไรบางอย่าง ข้างบนตึกอะ
ข้างบนตึกจะมีอะไรมันไม่มีอะไรหรอกทีเนี้ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่า เราขึ้นไปลองสำรวจดูไหมอะ
อ่ะไปก็ไป
ว่าแต่พี่เอก เราจะทิ้งจักรยานไว้ตรงนี้ดีหรอ
เออไม่มีใครอยู่หรอก
งั้นก็ไปกันเลยก็แล้วกัน
อ่ะไปพี่ฝนไปดิ
แล้วเราจะไปห้องไหนก่อนดีอะ
เราก็ควรจะไปจากข้างล่างก่อนนะ
ข้างล่างงั้นเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นมันเป็น ห้องอะไรอะ ห้องพยาบาลนี่นาวิไม่กล้าเข้าไปอะ
อืม งั้นเราไปข้างบนน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ข้างบนมันน่าจะน่ากลัวน้อยกว่านะ
ข้างบนทางซ้ายมือนี่มันเป็นห้องคอมเนี่ย
ก็ใช่อะสิ ห้องคอมคราวนั้นอะที่พี่ฝนเข้ามา เจอเพื่อนเยอะแยะเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วอะ
เออนี่เขาเปิดเครื่องไว้ทำไมเนี่ยสงสัยครูจะขุดบิตคอยน์นะเนี่ย
เอ้าบิตคอยน์งั้นเหรอ เฮ้ยพี่เอกนี่มันห้องเรียนวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
ใช่ข้างหน้านั่นน่ะเป็นโครงกระดูกที่เราเรียนด้วยทุกวันนั่นแหละ
โครงกระดูกงั้นเหรอ
เออ
เนี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกเฮ้ยพี่เอก
เอ้ย อะไรเนี่ยนี่เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 อะไรอะ
เอ้ยพี่เอกโดนต่อย
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยว
นี่นี่กระดูกกระดูก
อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนช่วยพี่ฝนช่วยพี่ฝนช่วยจัด
อ้าวพี่ฝนโดนต่อยนี่ต่อยพี่ฝนเหรอเฮ้ยต่อยพี่ฝนทำไม
พี่เอก ทำไงพี่เอกรีบกลับไปเร็วรีบออกไปจากที่นี่จะไปทางไหนดีทางไหนดีขึ้นข้างบนก็แล้วกัน มันน่ากลัวจังเลย บอกแล้วก็ไม่เชื่อว่าอย่ามาอย่ามา เข้าไปหลบที่ไหนก่อนดีล่ะแล้วพี่เอกอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่กล้าลงไปข้างล่างแล้ว นั่งอยู่บนนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยโทรหาพี่เอกดีกว่า ไม่รู้พี่เอกเป็นยังไงบ้างสิ แล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่า เราไม่เคยเข้ามาที่นี่มาก่อนนี่นา มันเงียบเกินไปหรือเปล่า นี่มันห้องอะไรกันน่ะ มันน่าจะเป็น ชั้นเรียนศิลปะนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นคืออะไร ลองเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า มันเป็นชั้นเรียนศิลปะจริงๆด้วย วินี่มันหุ่นเหรอ รูปปั้นรูปนี้เหมือนคนจริงๆเลยอะ ดูท่าทางเขาจะสวยมากนะเนี่ย ขอจับหน่อยได้ไหมอะ ขอเอ้ย ขอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรอย่าอย่า อย่าพี่เอกพี่เอกอยู่ไหน ช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่าตามเรามาอย่าตามเรามาเราไม่ได้ตั้งใจเธอเป็นใครเธอเป็นผีหรือเป็นคนกันแน่ ต้องแอบก่อน ตามมาอีกหรือเปล่านะ ดูท่าทางแล้ว ไม่น่าจะตามมาแล้วนะ เราเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมาตอนไหนเนี่ยมาตอนไหน พี่เอกพี่เอกอยู่ไหน ช่วยพี่ฝนด้วย หนีหนียังตามมาอีกหนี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 ก่อน อย่าตามลงมาเลยเธอเป็นใครกันแน่เนี่ยอย่าตามลงมานะ ช่วยด้วย ไม่มีที่ออกไม่มีทางไปอย่า ทำไมต้องทำร้ายเราด้วยเราไม่ได้ตั้งใจ หนีหนีไปทางไหนไปทางไหนดีไปทางไหนดี ลงไปข้างล่างดีกว่า ทำไงอะยังจะตามมาอีก ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะถ้าเธอตามเรามาแบบนี้ไม่ไหวแล้วเราต้องสู้เธอแล้วนะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ฮะพี่ฝน
พี่เอกช่วยด้วย
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดนะหยุดหยุดนี่นี่โอ้ยโหพี่ฝน
พี่เอก
พี่ฝนหลบเออ
พี่เอกเป็นไง
เออ โอ้ย
อย่า
อย่านี่นี่อย่าทำพี่ฝนอย่า
นะ
เฮ้ยพี่ฝนหลบไป อย่าทำพี่ฝนเออ
พี่เอกพี่เอกเป็นไงพี่เอก
โอ้ย โอ้ยพี่เอก
พี่เอก
เวียนหัวเป็นลมแล้ว
พี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนจะช่วยเองมานี่มานี่เลยมาเร็วมาเร็วเราต้องหนีหนีก่อนแล้วเราต้องหนี
เออ โอ้ยพี่ฝนวิ่งดีๆเออ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเดี๋ยวพี่ฝนจะพาหนีออกไปจากที่นี่เองใจเย็นๆพี่เอก ทำไมเขาต้องทำร้ายเราด้วยอ่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้ไปผิดทางแล้วเออไป
ประตู
เลี้ยวไปข้างหลังข้างหลัง
นี่ไงลงมาแล้วลงมาแล้ว ทำใจดีๆไว้พี่เอกทำใจดีๆไว้เราต้องรอดเราต้องรอด
พี่ฝน
ทางไหนเนี่ย
พี่ฝนพี่ฝนอย่าตื่นเต้นมันผิดทาง
ทางไหนอ่ะ
กลับไปกลับไป
กลับไปเหรอกลับไปไปแล้ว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 จ้า พ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย พี่เอกเราออกมาได้แล้ว
เออ
เอ้ยเอ้ยยังตามมาอีก ยังตามมาอีกอย่าตามมา
เออเขาตามไม่เลิกเลยโอ้พี่เอกไม่มีแรง
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนพากลับบ้านใจเย็นๆเข้าไว้นะอดทนไว้อดทน
โอ้ยผีตัวนี้ตามไม่เลิกเลยจริงๆพี่ฝน
ใจเย็นๆพี่เอกจะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านเราแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วพี่เอกถึงบ้านเราแล้ว
โอ้ถึงแล้วโอ้
โบ โบพี่เอกแย่แล้วโบ เดี๋ยว ขอพักหน่อยนะพี่เอกนอนตรงนี้ก่อนนะ
เออเออโยนอย่างนี้เลยเหรอพี่ฝนใจเย็นๆโอ้ยพี่เอกลุกไม่ขึ้นแล้วโอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เอกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน แย่แล้วสิไม่ฟื้นจริงๆด้วยงั้นพี่เอกเราไปโรงพยาบาลกันดีกว่า
เออพี่เอกไม่มีแรงแล้วโอ้ย
โบ โบ โบตามเรามาพี่เอกแย่แล้ว พี่เอกแย่แล้วโบ
โอ้
โบ พี่เอกแย่แล้วโบตามมาเป็นเพื่อนหน่อยนะ พี่เอกอย่าเป็นอะไรไปนะเดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปโรงพยาบาล คุณหมอ คุณหมอ ต้องวิ่งไปโรงพยาบาลแล้วถึงแล้วพี่เอกถึงแล้ว คุณหมอ คุณหมอคะ ช่วยด้วย
ว่ายังไงครับเป็นอะไรกันมา
พี่เอกเขาบาดเจ็บอะค่ะเขาได้รับบาดเจ็บ ช่วยด้วยค่ะ
อ๋อพ่อหนุ่มเป็นไงมาดูหน่อยสิขอดูอาการหน่อยอ่ะเดี๋ยวหมอจะฉีดอะดรีนาลีนให้1เข็มจึกหาย
พี่เอกเป็นไงบ้าง
เฮ้ยหายแล้วโอ้โหยาหมอดีมากจิ้มปุ๊บหายปั๊บ
อุ้ยต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะเนี่ยเป็นไงบ้างอะอาการอะ
พี่เอกโดนศอกใส่อ่ะก็เลยสลบไป
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันต่อดีดีแล้วนะที่พี่เอกไม่เป็นอะไรมากเนี่ย
ว่าแต่ว่าเขาเป็นใครอ่ะทำไมถึงต้องทำร้ายพวกเราด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราจะทำยังไงต่อดีอ่ะ
ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผีด้วยซ้ำไป
งั้นพวกเรากลับบ้านกันก่อนดีไหมอ่ะ
จะกลับบ้านก่อนก็ดีเหมือนกันนะโอ้ยเช้าแล้วหิวข้าวด้วยเนี่ย
พี่เอกพี่ฝนคิดว่านะ เขาน่าจะเป็นผี ที่แบบมีอะไรติดค้างอยู่หรือเปล่า
เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอกจะลองไปถามคุณครูใหญ่ที่เดินวนๆอยู่หน้าโรงเรียนแกน่าจะรู้เรื่องเยอะนะ
เรื่องราวเหล่านี้มันช่างน่าสับสนแล้วก็น่ากลัวจริงๆนะ เราควรช่วยเขาดีไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอกไปหาข้อมูลมาก่อนละกันแต่วันนี้กลับบ้านกันก่อนดีกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ถ้าเขาเป็นผีจริงๆเขาอาจจะมีความแค้นกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วไม่ไปผุดไปเกิดเพราะฉะนั้น พี่ฝนคิดว่าเราควรช่วยพวกเขานะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะลองถามข้อมูลจากคุณครูใหญ่ดูแล้วกัน เราได้ข้อมูลยังไงเราค่อยมาคุยกันนะ
ก็ได้นะพี่เอกแต่ว่าตอนนี้ ขอนั่งพักสักหน่อยนึงก็แล้วกันเหนื่อยจังเลย
เฮ้ยเป็นค่ำคืนที่ยาวนานจริงๆขอกาแฟสักแก้วหนึ่งนะ